หมดแล้วสิ้นสภาพการเป็นมุสลิมเพราะฉะนั้นวันนี้ เราประกาศตนอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ถามว่าถ้อยคำที่เราประกาศเนี่ยเราเข้าใจไหม เข้าใจป่ะ บางคนก็ ว่าได้ ว่าคล่องเลย นะ อินนะอัฟดะลัซิกริวะลัมอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อิลลัลลอฮ์ไปมาก็เหลืออัลลอฮ์อะไร ว่ากันนะเอาไปว่ากันเรื่อยเปื่อย แล้วแต่เหตุ อาหารมาสตังมาเอาเท่าไรเอาเท่าไรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และเป็นเรื่องสนุกนะเอาไปแลกสตัง เพราะไอ้ความไม่รู้ไม่เข้าใจเนี่ย กาลิมาชะฮาดะห์ที่เราประกาศมันจึงกลายเป็นคำที่ไร้ค่า มันกลายเป็นคำเพ้อเจ้อ สามารถใครเอาตำแหน่งมา เอากองไว้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กองไว้ ยศถาบรรดาศักดิ์มาพวกมา ทรัพย์ในดุนยามาเอากองไว้เพราะเราสักแต่ว่ากล่าวแต่เราไม่เข้าใจที่บอกว่าเราเนี่ยไม่ใช่พี่น้องที่นี่นะหมายถึงโดยภาพรวมโดยทั่วไป เราได้กะลิมอชะฮาดะห์คำนี้เนี่ย ได้กันโดยบังเอิญไหม ฮะ หรือด้วย กล่าวด้วยหัวใจที่ศรัทธาจะบอกว่าโดยบังเอิญอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อัลลอฮ์เมตตาพวกเราหลายคนนะ ให้เราได้เกิดจากท้อง ของคนที่เป็นมุสลิมลืมตาอ้าปากมาก็ได้สถานะเป็นมุสลิมโดยปริยายเอาใส่เปลเหกอม นะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เพลงกล่อมลูกแถวใต้เขากล่อม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เขาเอาออกสำเนียงไหนไม่รู้ ลูกผมมันโตๆหมดแล้วลืมไปละ อืม ก็ได้ยินได้ฟังคำนี้กันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนกระทั่งโตจนกระทั่งแก่เฒ่าจนมีลูกมีหลานถามว่าเข้าใจไหม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยเข้าใจไหม จะให้พี่น้องได้ดูสักนิดหนึ่งมาตรวัด ที่จะทำให้เรารู้ว่าเข้าใจคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หรือเปล่าเนี่ย ถ้าตราบใดชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมยังมีชีริกอยู่นั่นแสดงว่าเขาไม่เข้าใจ ถ้อยคำที่เขาประกาศไปเพราะถ้าเขาเข้าใจแล้วศรัทธาที่มันออกมาจากหัวใจจริงๆเนี่ยใครก็ตามที่ประกาศลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยเขาทำชีริกไม่ได้ ไม่ได้ยังไงอ่ะก็เราประกาศไม่เอาไม่เอาลาอิลาฮะ อย่างอื่นไม่ใช่พระเจ้าอย่างอื่นไม่ใช่อิลาไม่ใช่อิลาไม่ใช่อิลาไม่ทั้งหมดอิลลัลลอฮ์อัลลอฮ์อย่างเดียว ก็เราประกาศว่าอัลลอฮ์อย่างเดียวยังไม่พอ เวลาไปอ่านอันฮัมเนี่ยอียากะนะอาบูดูเฉพาะอัลลอฮ์อย่างเดียวอัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลอฮ์องเดียวเลยที่เราจะอิบาดะห์ วะอียากะนัสตะอีนและเฉพาะอัลลอฮ์อย่างเดียวที่เราจะขอความช่วยเหลือ เดี๋ยวพอ พูดถึงอายะนี้เนี่ยอธิบายนิดนึง เดี๋ยวเราไปอ่านอัลลอฮ์อย่างเดียวที่จะขอความช่วยเหลือเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอแรงมานี่ไม่ได้แล้วสิฮะ หรือขอแรงไป ร้านน้ำเอาน้ำมาสักแก้วขอแรงไม่ได้แล้วสิอัลลอฮ์จ๋าน้ำตั้งอยู่อัลลอฮ์จ๋าต้องขออัลลอฮ์อย่างเดียว อ๋อที่ว่าเนี่ยอียากานัสตาอินเฉพาะอัลลอฮ์อย่างเดียวที่จะขอความช่วยเหลือหมายความว่าสิ่งที่มนุษย์ให้ไม่ได้อะ มัคลูกทั้งหลายสิ่งถูกสร้างทั้งหลายให้ไม่ได้นะอย่าไปขอขอกับใครขอกับอัลลอฮ์ ที่มนุษย์ให้ไม่ได้นะอย่าไปขอกับมนุษย์ขอกับใครขอกับอัลลอฮ์อย่างเดียวเลย นี่คือความหมายของคำว่าอียากานัสตาอีนเฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้นที่จะวิงวอนขอความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นปากเราประกาศลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เวลาเราอ่านกุรอานเฉพาะอัลลอฮ์อย่างเดียวจะอิบาดะห์เฉพาะอัลลอฮ์อย่างเดียวจะขอความช่วยเหลือถ้าเราเข้าใจถามว่าเราจะเอาอย่างอื่นมาเคารพสักการะบูชากราบไหว้จะเอาอีกไหม มีอีกไหม ไม่มีแหละ แต่ไอความไม่เข้าใจไง พอความไม่เข้าใจเนี่ยเราก็เลยไปยกไปเทิดคนอื่นเสมออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่าเสมออัลลอฮ์ยังไง ตัวอย่างเช่น อัลลอฮ์บอกว่าอาลีมุลไฆบิอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้รู้เรื่องเกบคำว่าเกบเนี่ยหมายถึงสิ่งที่สมองปัญญาเราคิดเองไม่ได้ อัลลอฮ์บอกเหมือนอย่างเรื่องสวรรค์น่ะ ปัญญาเราคิดออกไหมสวรรค์เป็นยังไง นรกปัญญาเราคิดออกไหมนรกเป็นยังไง ไหนลองบอกสินรกสวรรค์เป็นไง พูดถูกไหม นึกออกไหม แต่พอเด็กๆบางคนไปถามนรกเป็นไงสวรรค์เป็นไงอ๋อนรกอะนรกกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน เอาไปติดนิยาย เอาไปติดละคร ไปบรรยายสภาพนรกสวรรค์ตามอะกีดะห์ของคนอื่นเขาหมดเลย แต่เรื่องนรกเรื่องสวรรค์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความรู้เรื่องเกบ มนุษย์คิดเองไม่ได้ รู้เพราะอัลลอฮ์บอกเพราะรอซูลบอก เห็นไหมเพราะงั้นอัลลอฮ์บอกอาลีมุลไฆบิอัลลอฮ์เป็นผู้รู้เรื่องเก็บฟะลายุซฮิรุอะลาไฆบิฮิอะฮะดาอัลลอฮ์จะไม่เผยเรื่องเก็บนี้ให้กับผู้หนึ่งผู้ใดอิลลามานิรตะดามิรรอซูลินยกเว้นรอซูลของอัลลอฮ์บางคนที่อัลลอฮ์พอใจเราไปดูนบีรอซูลของอัลลอฮ์แต่ละคนนี่ อย่างนบีสุไลมานคุยกับมด ถามว่านบีมุฮัมมัดคุยกับมดได้ไหม เออ นบีรอซูลของอัลลอฮ์แต่ละคนได้รับ ที่แตกต่างกันตามที่อัลลอฮ์จะให้ แต่ถ้าใครก็ตามที่ไม่ได้เป็นรอซูล อัลลอฮ์ไม่ได้มอบให้เพราะความรู้เรื่องเย็บเป็นของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่วันดีคืนดีมีคนหลับตาว่าเฮ้ย อีกห้าปีกิยามัตจะเกิด ถามว่าใครบอกเอง นี่เขาเรียกว่าตั้งตนเสมออัลลอฮ์ละ เพราะกำลังรู้ในสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ได้วะฮีให้ อ่าไหนแบมือมาสิป๊บ โอ้นี่ เส้นเดินทางมาละ ฮะ นี่จะเป็นอย่างนั้นอีกสามวันจะเป็นอย่างนี้นี่นี่กำลังตีตัวเสมออัลลอฮ์ละ เพราะฉะนั้นใครที่ไปเชื่อศรัทธาพวกพ่อมดแม่หมอจะเป็นหมอดูหมอเดาหมอเสน่ยาแฝดกำลังเอาพ่อมดแม่หมอเหล่านี้ไปตีเสมอกับอัลลอฮ์อย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าชิริก เอาไปคู่เคียงกับอัลลอฮ์ทางด้านการศรัทธานบีก็บอกมันอาตากาฮินันเอาอัลรอฟันใครก็ตามที่ไปหาหมอดูหมอเดา จะเป็นหมอทำนายของหายจะเป็นหมอเสน่ยาแฝดเพราะนบีว่าไว้สองคำ อัลรอฟันกับกาฮินัน จะเป็นหมอดูหมอเดาหมอทายของหายหมอเสน่ยาหมอเสน่ยาแฝดนบีบอกว่าไง มันอาตากาฮินัน ใครก็ตามที่ไปหาหมอไอ้พวกเหล่านี้เนี่ยลัมตุกบัลซอลาตุฮูอัรบะอีนเยามันเอาไลละตันละหมาดของเขาจะไม่ถูกตอบรับสี่สิบวันสี่สิบคืน นั้นแปลว่า ละหมาด สี่สิบวันสี่สิบคืนนี่เท่าไหร่อ่ะสี่ห้ายี่สิบสองร้อยวักตูใช่ไหม แปลว่าละหมาดไปสองร้อยวักตูเนี่ยไม่มีราคานะที่อัลลอฮ์เลยเอ๊ะบางคนก็ดีใจโอ้ละหมาดไม่มีราคาไม่ต้องละหมาด เอ้ยไม่ใช่ถ้าไม่ต้องละหมาดโดนข้อหาไม่ต้องละหมาดอีกโดนข้อหาทิ้งละหมาดอีก ต้องละหมาดแต่ละหมาดไปฟราวไม่มีราคานะที่อัลลอฮ์นี่มันร้ายใหญ่หลวงแค่ไปหา ตั้งใจของหายตั้งใจ ตั้งใจ ก้าวเท้าออกจากบ้านเอาเลยละหมาดไม่ถูกรับสองร้อยวักตูสี่สิบวันสี่สิบคืนแต่ถ้าไปหาเขา หมอนาฬิกาหายสร้อยเพชรหาย หมอบอกว่าเอออยู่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 ทางด้านเหนือ ขึ้นไปทางด้านเหนือหน่อยยังอยู่ไปหาดูเถอะ เชื่อเป็นตุเป็นตะเลย หมอบอกว่ายังอยู่ก็คือยังอยู่ไปค้นไปดูทางด้านเหนือถ้าไปเชื่อไอ้สิ่งที่หมอมันบอกนี่นบีว่าไง ฟะกอดกะฟะรบิมาอุนซิลอะลามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่ากับเขาปฏิเสธสิ่งที่ถูกประทานลงมาให้กับมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่เท่ากับปฏิเสธอัลกุรอาน เพราะฉะนั้น เรื่องอย่างนี้เนี่ย เป็นเรื่องใหญ่ ถ้าหากว่าเราเข้าใจในกาลิมอชะฮาดะห์ประโยคแรกลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ถ้าเข้าใจชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมจะมีชิริกไม่ได้ จะขึ้นรถนะ จะขับรถเหรอขอกับใคร ขอกับใครนบีสอนขอใคร อ๋อขอกับอัลลอฮ์สิ ซุบฮานัลลซีซัคคอรลานาฮาซาเอาพอพอสตาร์ทเครื่องจะขับระมัดระวังตั้งใจอย่างดีบิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์ ขอกับอัลลอฮ์นี่อัลลอฮ์สอน เวลาจะออกเรือทำไงขอกับใคร มีอย่างอื่นหรือเปล่า ถ้ามีอย่างอื่นแปลว่ากาลีเมาะห์ชาฮาดะห์ของท่านพร่องละ แล้วไอ้ที่ท่านประกาศว่าอียากานะอบูดูวะอียากานัสตาอินท่านกำลังหลอกตัวเองแล้วก็ประนามตนเอง เพราะความไม่รู้ไม่เข้าใจ ทำให้มุสลิมหลายคน กระทำชิริก ตั้งภาคีไปเอาไอ้สิ่งอื่นเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมากราบไหว้มาเคารพมาบูชาเมื่อสักครู่นี้ผมไปนั่งรับประทานอาหารทางด้านนู้น เจอเด็กอยู่คนหนึ่งที่ข้อมือมีเชือกด้วย มีเชือก ไอเราก็สงสัยว่าเด็กคนนี้จะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมวะ มันเริ่มสงสัย นี่มันงานมัสยิด มันงานมุสลิม เอจะมีกาเฟรเข้ามานี่มันยังไง ถามว่าชื่ออะไรครับ เด็กเราก็ไม่อยากไปประจานเด็กนะแต่เอามาเป็นกรณีตัวอย่าง ชื่ออะไรผมถามมันมาชื่อฝรั่งก็ด้วย ชื่อฝรั่งถามว่าชื่อมุสลิมไม่มีเลยมีครับเอาชื่ออะไรบอกชื่อมันอ๋อเด็กคนนี้มุสลิมเฮ้ยแล้วทำไมไอ้ที่ข้อมือมันยังมี ฮะ มันยังมีแบบแบบของคนอื่นเขาถ้าเป็นความเชื่อของคนซีกฝั่งขนุนนะ เวลาที่ลูกเจ็บไข้ได้ป่วยบางบางคนนี่เขาไว้อะไรเขาไว้จุกไว้ไว้จุกไว้แกะไว้แกะ มาเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยมันอะไรต่ออะไรมาโอ้ไปรักษาเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหายหรือบางทีก็ต้องไปผูกข้อไม้ข้อมือไปเอาลงเครื่องรางของขลังสายสิญจน์สายสายอะไร เพราะความไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยเด็กตัวเล็กๆเนี่ยบริสุทธิ์เด็กที่ยังไม่อาเกนบาเล็กเนี่ยบริสุทธิ์ เด็กที่มันเกิดมาอุเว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 เนี่ยถามว่ามันคานไปเอาไอ้สายสิญจน์มาใส่มือมันเองได้ไหม หรือเกิดมาอุเวอุเวเลยมันก้มกราบ มันทำไหม เปล่าเด็กที่เกิดมาทุกคนเนี่ยบริสุทธิ์จนกระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากุลลุเมาลูดินยูละดุอะลัลฟิตเราะห์ เด็กที่เกิดมาทุกคนน่ะบริสุทธิ์ฟะอะบะวาฮู แต่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ต่างหากแล้ว ยูฮาวิดานีจะทำให้เด็กคนนี้เป็นยะฮูด ยูนัสซิรานีจะทำให้เด็กคนนี้เป็นนาซอรอเอายูมัจญิซานีจะทำให้เด็กคนนี้เป็นมายูซีพวกบูชาไฟหรือมีอะกีดะห์ที่แตกต่างกันออกไปเพราะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เพราะงั้นเด็กออกจากท้องมุสลิมมันใสปิ้งเลยแต่ใครไปยัดเยียดชิริกให้มัน นี่แหละคือเรื่องที่น่าห่วง เพราะพ่อแม่เองก็ไม่เข้าใจในกาลิมอชะฮาดะห์ที่กล่าวไป ก็เลยถ่ายทอดไอ้สิ่งที่เป็นชิริกให้กับลูกหลานทั้งทั้งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยี่สิบสามปีของการประกาศอิสลามนบีล้างชิริกออกหมดนบีไม่ยอมเลยนะเด็ดเดียวเลยนะเรื่องเรื่องชิริกเนี่ยนบีไปเยี่ยมเด็กยะฮูดคนหนึ่ง เห็นที่มือนี่ที่ที่ที่มือเนี่ยที่ที่แขนเนี่ย มีป้องแขน มีป้องแขนเพราะความเชื่อของเขาเนี่ยไอ้ป้องแขนเนี่ยมันจะป้องกันคุ้มภัยอะไรต่ออะไรเนี่ย โรคภัยอะไรต่างๆนบีบอกอินเซียฮะถอดออกเดี๋ยวนี้นะ เรามุตตมาอัฟละตะอาบาดันถ้าตายตอนนี้ไม่ได้สวรรค์ ใครเป็นผู้ปกครองของเด็กที่ใส่ เชือก ถ้าไม่อยากให้ลูกถ้าอยากให้ลูกไปสวรรค์ไปเอาออกซะ เอาออกหรือที่ตัวผู้ใหญ่เองอะนะ คลำดูซิที่เอวมีไหม มานั่งฟังบรรยายอยู่พกมาด้วยสิบเอ็ดปม อัลลอฮ์ ถ้ามีแล้วเอาออกซะนะ ถ้าอายันมาถึงตอนนี้ฟังฟังอยู่แอ๊กไปเลยนะหมดโอกาสเอาสวรรค์นะ เพราะอะไร เพราะไอ้ซีกของผูกปมน่ะไม่ใช่ซีกของอิสลาม
ตอนผมไปภาคเหนือ ก็มีหมู่บ้านมงมง ก็มารับอิสลามคนนู้นก็มารับอิสลามทยอยมารับอิสลามมีแม่หมอคนหนึ่งอะ มารับก็มารับอิสลามด้วยแต่ปรากฏว่า ไอ้ที่บ้านของเขาเนี่ยมันก็มีเครื่องเซ่นสังเวยเครื่องบูชาอะไรต่ออะไรก็เต็มบ้านบอกอาจารย์ไปช่วยเอาไอ้ของที่บ้านเขาออกหน่อยไอ้เราก็ไปกันไปกันหลายคน พอไปเอาเอาเอาไอ้นู่นออกไข่ต้มของเขานี่เก่าเก่านะ แล้วก็มี ไอ้อะไรข้าวสารใส่มีธูปปักมีเทียนปักแล้วก็มีไม้ทำพิธีอะไรของเขามีหิ้งบูชา เราไม่ได้เชื่อเราไม่ได้ศรัทธาถามว่ามีอะไรไหมให้คนอื่นเอาไปออกเอาออกกลัวกล้าไม่กล้า เพราะอะไรเพราะยังไม่มั่นใจในอะกีดะห์ที่เรามีอยู่ถ้าวันนี้เรามั่นใจ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่ายังมีอะไรใหญ่กว่าอัลลอฮฺอีกไหม ยังมีอะไรที่จะศักดิ์สิทธิ์กว่าอัลลอฮฺอีกไหม มีไหม ถ้าไม่มีอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺใหญ่สุดๆแล้วไม่มีอะไรจะใหญ่ยิ่งใหญ่กว่าอัลลอฮฺอีกแล้ว อะกีดะห์ของคนที่เป็นมุสลิมต้องอย่างนี้ เพราะฉะนั้นซอฮาบะห์ของท่านรอซูลเนี่ยเวลาที่นบีสอนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มันเป็นคำภาษาอาหรับ สั้นๆไม่ยาวแต่ทำไมนบีต้องใช้เวลายี่สิบสามปีในการประกาศ เพราะนบีไม่ได้สอนให้ท่องจำแต่นบีสอนให้เข้าใจ พอเข้าใจศรัทธาเกิดจากหัวใจเนี่ย ตายก็ยอมใช่ไหมซอฮาบะห์ของท่านรอซูลกี่คนที่เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อรักษาไว้ซึ่งลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เพราะเขารู้เพราะเขาเข้าใจแต่วันนี้เรากล่าวแบบไม่รู้ไม่เข้าใจ พอเขาหมกมาวางตรงหน้ารอเดี๋ยวอินนะอัฟดะลซิกริวะลัมอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัล ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อิลลัลลอฮ์ กะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ของเรามันไร้ค่า ไม่ใช่แค่เอาเอาเอามาแลกข้าวหมกเอามาแลกสตางค์เอามาแลกยศเอามาแลกตำแหน่งนะ ฮะ แต่วันนี้เรากลับย่ำยีคำประกาศของเราด้วยตัวเราเอง ถามว่าเราย่ำยีตรงไหน เพราะไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ย ไม่มีใครมาบังคับเราเลยนะ เพราะเราสมัครใจใช่ไหม ที่จะไปเอาชิริกเพราะหัวใจของเรามันหวั่นไหวใช่ไหมวันนี้เราเป็นมุสลิมประกาศตนเป็นมุสลิมแต่เราหนีสภาพของการเป็นมุชริกไปไม่พ้น ถามว่ายังไงอะใครคือมุชริก พอนบีประกาศอิสลามอัลลอฮ์เป็นเจ้าไอ้คนที่ปฏิเสธไม่เอาเลยเนี่ยเขาเรียกว่ากาเฟร เรียกว่าผู้ปฏิเสธการศรัทธา พอบอกอัลลอฮ์เป็นเจ้าไม่เอาปฏิเสธไม่เชื่อนั่นกาเฟร แต่พอไปบอกว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าจ้าอัลลอฮ์เป็นเจ้ายอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าแต่ในขณะเดียวกันเทพเจ้าแห่งฝน เทพเจ้าแห่งน้ำเทพเจ้าแห่งไฟเทพเจ้าแปลว่าเชื่ออัลลอฮ์ด้วยแล้วก็เชื่ออย่างอื่นด้วยนี่เขาเรียกว่ามุชริก ถ้ากาเฟรนะปฏิเสธอัลลอฮ์เลยแต่มุชริกเนี่ยเชื่ออัลลอฮ์แต่ในขณะเดียวกันก็ เชื่ออย่างอื่นด้วยเพราะงั้นอัลลอฮ์ให้นบีไปถามละอินซะอัลตะฮุมมันคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์ ไปถามสิมุฮัมมัด ใครที่เป็นผู้สร้างฟ้าและพื้นแผ่นดิน และยะกูลุนนัลลอฮ์พวกเหล่านี้ก็จะตอบว่าอัลลอฮ์นั่นแหละเป็นผู้สร้างมันเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างแต่มันก็ยังมีเทพเจ้าแห่งน้ำเทพเจ้าแห่งฟ้าเทพเจ้าแห่งฝนเทพเจ้าแห่งมีเทพเจ้าสารพัด ในสังคมมุสลิมของเราเนี่ยเราดูสิวันนี้ไม่มีใครที่ปากปฏิเสธว่าอัลลอฮ์ไม่ใช่ เรายอมรับปากเรายอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าส่วนหัวใจเราไม่รู้นะมอบให้อัลลอฮ์ปากเรายอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าแต่ถามว่าพฤติกรรมของเราเนี่ย เป็นมุชริกหรือเปล่า แปลว่า เชื่ออัลลอฮ์ด้วยแล้วก็เชื่ออย่างอื่นด้วย อ่ะในขณะที่เรา อัลลอฮฺอักบัรเราละหมาดใช่ไหม อ่านอะไร วัจญะตุวัจฮิยะลิลลซีฟะตะรัสสมาวาติวัลอัรฎ์ ยอมและยอมยอมมุ่งหน้าทั้งตัวทั้งใจทั้งชีวิตยอมมุ่งต่อมอบแด่ผู้สร้างฟ้าและพื้นแผ่นดินฮานีฟัมมุสลิมวะมาอานามินันมุชริกีนยอมสิโรราบยอมที่จะหันก็หาความจริงยอมในสภาพเป็นผู้จำนนวะมาอานามินันมุชริกีนไม่เป็นมุชริกไม่เอาไม่เชื่ออัลลอฮ์และสิ่งอื่นปนกันไม่เอาปากของเราประกาศไม่เอา ถามว่าพฤติกรรมของเราน่ะเอาไหม เออตรงนี้แหละน่าคิด ก็ปากว่าไม่เอาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่เอาวะมาอานามินันมุชริกีนไม่เอาเอาไหม เวลาผม ยกตัวอย่างเนี่ยเขาเขาว่าคนมักจะพูดว่าผมเนี่ยปากร้าย เป็นตัวครูปากจัด แต่ถ้าเราไม่ยกให้พี่น้องเห็นเห็นแล้วเมื่อไหร่เราจะรู้กันล่ะ แล้วเมื่อไหร่ชีริกมันจะหมดไปจากสังคมมุสลิมล่ะ เพราะงั้นเกลียดปากผมไม่เป็นไรแต่พี่น้องอย่าเดินไปสู่นรก อ้าวเราดูอย่างนี้ อย่างตอนเนี้ยเราได้การ์ดการ์ดแต่งงานสักใบหนึ่ง พี่น้องลองดูสิ การ์ดแต่งงานเนี่ยมันสื่อความหมายอะไรบ้าง มันสื่อความหมายอะไรบ้างพอขึ้นต้นการ์ดเลยนะ อัลมารฮูมฮัจยีมุฮัมมัด อัลมารฮูมะฮัจยะฮับซอสมมุตินะโดนใครไม่รู้นะนี่ชื่อสมมุติ อืมอะไรล่ะอัลมารฮูมอัลมารฮูมะ แปลว่าคนที่ตายไปแล้วอ่ะเขาจะขึ้นหรือลงท้ายด้วยคำว่าอัลมารฮูมถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงอัลมารฮูมะนี่แปลว่าพอขึ้นต้นการ์ดก็เอาผีมาเชิญคนเลย ประการแรกเลยประการแรกเอาวักไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวยังพอทำเนาบางคนก็บอกว่าอ๋อก็ก็ คนนี้เป็นที่รู้จักมักคุ้นเขาจะได้รู้จักว่าเออลูกเต้า ลูกเต้าใครลูกหลานใครอะไรยังไง เอาพอไล่ดูลงมาใต้การ์ด มันเป็นข้อสงสัยว่าการแต่งงานเนี่ย ทำไมถึงจะต้องเอาชื่อเจ้าสาวก่อนเจ้าบ่าว ไปติดอะไรอย่างของใครทำประเพณีวัฒนธรรมศาสนาใครก็มาหรือเปล่า ทำไมต้องเอ่ยชื่อเจ้าสาวก่อนเจ้าบ่าวในการแต่งงานต้องระบุก่อน ถ้าเป็นความเชื่อในศาสนาอื่นเนี่ย เขาจะแย่งกันเป็นใหญ่ ถึงขนาดเช้ามาเขาตักบาตรนี่เขาจะแย่งกันใครถือทัพพีทัพพีบนล่างแย่งกันใครจะเป็นช้างเท้าหน้าช้างเท้าหลังบางคนยังไม่ทันได้อยู่กันเลยนะมัวแต่แย่งกันเป็นใหญ่เลยเลิกกันกลางคัน มันอากีดะห์เขา พอลองดูถัดมาเออพอพอพูดถึงเอาเอา อะไรนะเอาผู้หญิงก่อนมีพี่น้องทางภาคกลางหลายคนเนี่ยเขาเขาสังเกต คือเวลาครูบาอาจารย์ทำอะไรเนี่ยเขาจะมองเขาสังเกตเพราะอาจารย์ฟาริดนี่แปลกนะ เวลาไปนิกาให้ใครเนี่ยจะแปลกกับคนอื่นถามว่าแปลกไงอ่ะ อาจารย์มักจะเอ่ยชื่อเจ้าบ่าวก่อนเจ้าสาวเอาแล้วคนอื่นเขาทำไงล่ะเขาจะเอ่ยชื่อเจ้าสาวก่อนเจ้าบ่าวเออเขาเข้าใจ ถามว่าแล้วกฎเกณฑ์ของศาสนาวางไว้ยังไงล่ะไม่รู้ ไอ้ความไม่รู้นี่แหละเราก็ไปคว้าเอาอย่างเขามาใช่ไหมข้าพเจ้านิกานางสาวฟาติมามาไหนไม่รู้นะ ไม่รู้มันใครบ้างผมผมชี้ไปตรงนี้นะ โดนใครเนี่ย ข้าพเจ้านางนิกานางสาวฟาติมา กับนายยูซุฟ อืม เขาจะเอ่ยชื่อผู้หญิงก่อนใช่ไหม ข้าพเจ้านิกานางสาวฟาติมาบุตรของคนนั้นนั้นกับนายยูซุฟนามสกุลนั้นนั้นด้วยมหัดเท่านี้ เขาบอกเวลาอาจารย์ฟาริดนิกาจะเอ่ยชื่อเจ้าบ่าวก่อนข้าพเจ้านิกานายยูซุฟกับนางสาวฟาติมาบุตรคนนั้นด้วยมหัดจำนวนเท่านี้เล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีเขา เขาเก็บเหมือนกัน คนที่ศึกษาพยายามเอารายละเอียดเขาเก็บแล้วผมถามว่าอ้าวแล้วนบีทำยังไงอ่ะนบีเวลานิกาเนี่ยซาวะจตุกะ วะอันกะตุกะ ข้านิกาเจ้า เอ่ยชื่อผู้ชายก่อน เอาแล้วที่ผ่านมานิกาไม่ซ้อกันเลยเอ่ยชื่อผู้หญิงก่อนเนี่ยเปล่าผมไม่ได้บอกว่าซ้อหรือไม่ซ้อแต่วันนี้อยากจะให้เราเลิกไอ้ที่ติดมาจากซีกฝั่งที่ไม่ใช่อิสลามเนี่ยอย่าเอามาใส่เข้าใน ในศาสนาของเราในอากีดะห์ของเรามันอันตราย พอลงไปดูใต้การ์ดอีกหน่อยเนี่ย วันที่เท่านั้นเดือนนั้นขึ้นกี่ค่ำ ทำไม ทำไมเราต้องเจาะจงนิก้ากันอีตอนข้างขึ้นอย่างเดียว ข้างแรมไม่นิก้าโอไม่เอาเดี๋ยวชีวิตคู่มันจะอับเฉามันจะอยู่กันไม่รุ่งเรืองมันจะไม่เจริญรุ่งเรืองต้องข้างขึ้นเพราะงั้นพองานแต่ละงานแต่ละงานไปแต่งกันข้างขึ้นนี่บางงานบางอาทิตย์นี่แปดวันตั้งแต่เช้ายันบ่ายไปช่วยงานนู้นไปช่วยงานนี้ไปช่วยงานเพราะงานมันไปกระจุกอยู่นั่นแปดวันเพราะอะไรเพราะแต่งกันข้างขึ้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 นถามว่าเพราะอะไร มุสลิมถึงไม่มีความเชื่อว่าแต่งงานข้างแรมไม่ได้จะไปเชื่ออย่างกับเขาไงว่าชีวิตคู่มันอับเฉาเดี๋ยวมันแรมมันมันมันผมบอกว่าถ้าใครเชื่ออย่างนี้กำลังเอาอะกีดะห์เจ๊กมาใส่ตัว แหมโอ้โหพอพูดอย่างนี้มัน จริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่น เอ้าถามว่าอะไรมันขึ้นเราดูสิ ปกติเนี่ยดวงจันทร์มันโคจรรอบโคจรของมันเนี่ยยี่สิบเก้ากับสามสิบวันใช่ไหม อย่างเช่นเวลาเราบวชไปได้ยี่สิบเก้าวันไปดูเดือนเสี้ยวข้างขึ้นพอเห็นขึ้นนิดนึงอ้าวหมดแล้วหมดแล้วเข้าเดือนใหม่ละ รอบการโคจรของดวงจันทร์เนี่ยยี่สิบเก้ากับสามสิบพอมันโผล่ขึ้นขอบฟ้านิดนึง อ่านั่นละเดือนใหม่พอมันหมุนไปรอบอีกวันนึงขึ้นสูงอีกนิดนึงขึ้นสูงอีกนิดนึงขึ้นหนึ่งค่ำสองค่ำสามค่ำสี่ค่ำห้าค่ำสิบห้าค่ำว่าไป แล้วมันก็จะเป็นข้างแรมแรมกี่ค่ำกี่ค่ำกี่ค่ำค่อยๆเล็กเรียวลงเรียวลงเรียวลง ถามว่าไอ้ที่มันขึ้นมันลงเนี่ยอะไร ดวงจันทร์เอ้า แล้วใครเขาไหว้ดวงจันทร์ใครเขาเชื่ออิทธิพลของดวงจันทร์ใคร นอนนะได้เวลาเขาทำขนมไหว้พระจันทร์ แล้วเวลาผมบอกว่าพวกนี้อากีดาเจ๊กแล้วมาเคือง ก็เรากำลังไปเชื่ออิทธิพลของดวงจันทร์เหมือนอย่างกับที่เขาเชื่อไงเพียงแต่เราไม่ได้ทำขนมไหว้พระจันทร์เท่านั้นเองเราเชื่อในการโคจรของดวงจันทร์ว่าต้องข้างขึ้นเดี๋ยวมันจะได้ขึ้น มันจะได้ขึ้นตกลงชีวิตคู่ของบ่าวสาวมันจะขึ้นมันจะเจริญรุ่งเรืองมันจะอาบเฉาก็เพราะการโคจรของดวงจันทร์ใช่ไหม ก็ไหนมีอัลลอฮ์อย่างเดียวไง ไม่ขออย่างอื่น ไม่มีเจ้าอื่น ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นนอกจากอัลลอฮ์ อ้าวแล้วทำไมอ่ะมาเชื่ออิทธิพลของดวงจันทร์
มุฮัมมัดตาย